A few moments later.
สบายดีเนาะ มื้อนี้เจอกับช่องตัก ท่าแขกคือเก่าเนาะ บ่ได้ไปไสเนาะ เราก็เลยสิพามาเบิ่งวิธีหลกขนหนูเนาะ แบบ แบบเราแบบใส่เทียนเนาะ ต้มใส่หม้อเนาะ สิเป็นจั่งใดก็ เอ้า ไปติดตามนำเดียวเลยเนาะ ฝากติดตามช่องแหน่เด้อ ตัก ท่าแขก ขั้นตอนทำอิฐเราก็เทียนเนาะ เก็บมาใส่ก็ได้เทียนเนาะ เอามาเพื่อจะต้มเนาะ นี่เนาะ เทียนของเรา นี่เนาะ ต้มแล้ว เป็นวิธีลกขนหนูเนาะ แบบใช้เทียนเนาะ เราต้มให้มันพดเบิดก่อนเนาะ มันกำลังเปื่อย ถ้าอีกจักหน่อย มันก็คงเปื่อย หม้อเราก็ดำไปหนึ่ง หม้อเราก็ต้องเอาหม้องาม มันเทียนติดมันจะเสียดาย นี่เนาะ เทียนเราก็ใกล้สิเปื่อยละ นี่เนาะ เทียนของเราก็เดี๋ยวจะคนให้เบิ่งเนาะ เริ่มจะเปื่อยไปละ รอถ้ามันเปื่อยจักหน่อย จักหน่อยก่อน แล้วสิเป็นจั่งใดก็มาเบิ่งเลยเนาะ นี่เนาะ จากที่เทียนเรามันเปื่อยเรียบร้อยแล้วก็เราก็ต้องปรุงหม้อเนาะ ปรุงหม้อลงมาก่อน เพื่อให้น้ำเทียนมันขึ้นมาทางหน้าเด้ เราเลยปรุงหม้อก่อน ปรุงหม้อแล้วก็นี่เนาะ ตัวหนูเราเนาะ เนาะ เบิ่งเนาะ จุ่ม หางมันบ่จุ่มก็ได้ จุ่มแบบให้มัน ให้มันเข้าขนเบิดแล้วก็เนาะ ให้น้ำเทียนย้อยออกจากนึงเราก็มาจุ่มลงน้ำเย็นเลยเพื่อให้มัน เพื่อให้มันกามไวเนาะ ถ้าเราบ่ปรุงแล้วมันจะบ่ได้เด้อบ่ปรุงเทียนมันจะวุ้นมันจะบ่ขึ้นมาทางหน้า มันจะบ่ติดขนกระรอกหรือว่าขนหนูของเราเนาะนี่เนาะ เราก็จุ่มไปนี่เลยให้มันแข็งไว เนาะ น้ำพดใหม่ๆเลยได้น้ำเราก็ ปรุงมาก็ได้เอาหนูใส่เลย เราก็มาน็อกน้ำเย็นเลยเพื่อให้ มันแห้งไว แล้วรอท่าเบิ่งตอนเราลก อ่ะ ไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วสิพาไปเบิ่งตอนลกเลยเนาะ เราจะพามาเบิ่งที่ลกเลยบัดนี้จากที่เราต้มเทียนเสร็จแล้วก็ เนาะ นี่ นะมันจะจีกออกง่ายเลย เทียนเป็นเทียนหยังก็ได้เนาะอันเนี้ย นี่ จีกออกคือปอกมะกล้วยเลย แต่ว่าตัวนี้มันจะใส่เทียนหลายนี่ เทียนแนะนำให้ไปขออยู่วัดเนาะเทียน ให้ดีเอาเทียนเพิ่งอันนี้เทียนไข่อันนี้ เทียนไข่ไม่อยากคักปานใด เนี่ยจีกออกมาเลย หนูบ้านเนาะอันนี้เนาะ เลี้ยงเอาเนาะ มาเบิ่งแล้วเนาะ ลกขนหนูสูตรใหม่ เทียนแนะนำให้ไปขออยู่วัด ถ้าซื้อมาเฮ็ดเองอะน่าจะบ่ไหว มีเทียนคนละก้อนเนาะ เทียนเพิ่งน่าจะลกสบายแล้วนี่ นี่มันบ่แม่นเทียนเพิ่ง เทียนไข่อะไร มันจะออกเป็นเปลงออกเลยเนาะ จีกออกเลย ขนมันได้ออก เนาะตัวใหม่ให้เราเทียนไข่เออเทียนเพิ่งใหม่ นะ ตัวนี้น่าจะลกสบายเดี๋ยวจะลกจะจีกให้เบิ่ง เนาะ นี่เฮาจีออกเลยโคตรมัน เนาะ นี่ เนาะออกแผ่นเลย เนาะ เทียนบ่พอทุกคน เนาะโอ้ยจีออกง่ายๆเลย ไปลองเฮ็ดเรื่องเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เบิ่งจาก YouTube นี่ เนาะ หือ เนาะ สิแล้วละ ไม่เนาะตัวอะไร พอพอล่นล่นล่นเอาค้าน นะตกใหม่ ตัวนี้ง่ายๆเดี๋ยว จะจีให้เบิ่ง นะ มันจะออกเป็นแผ่นเลย นี่ นี่น้อง ออกเป็นแผ่นเลยดอกนี่โอ้โห สบายเลยครับตัวนี้ ออกเป็นแผ่นเลยครับท่านผู้เบิ่ง นี่นะ แล้วนี่ครับหางมันมันบ่งาม มันก็เลยหัก แนะนำให้เอาเทียนเพิ่ง ตัวนี้เป็นเทียนไข่ ออกอยู่ ออกเลย ส่วนท้องมันโอ้เทียนนี่เทียนบ่ฮอดเทียนเทียนบ่ถึง นี่หางมัน
Here we go.
อืม ตัวใหม่ก็ อืมการ จบ การลกขนหนูไว้ที่นี่นะเอ้า ไปเฮ็ดเบิ่งได้เด้อแต่แนะนำให้เอาเทียนเพิ่งเทียนไข่มันจะ ประมาณนี้ออกอยู่ แต่ว่ามันยากยากหน่อยนึง ฝากติดตามช่องเด้อเฮ็ดใหม่ ตักท่าแขก